เหมือนว่าโชคชะตา
บนโลกที่
กว้างใหญ่
เสียความบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ใจ เราบังเอิญได้พบเธอคนนี้
ทาง ใจ
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญแค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น ได้พบกัน พบเจอ เรา ที่เรา คนเจอ ถูกเหมือนกัน
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าใครแบ่งท่อนไหนอะไรยังไง
ก็ตามนี้เลย
ทีนี้แหละเนาะ เนาะ
แต่แอนเวลาแอนร้องไงแอนว่าแอนต่ำปะ รักเธอ มันต้อง รักเธอ รู้เพียงเท่านั้น
ถ้าสูงกว่านี้เฮียไหวปะ
ฮะ ที่ไม่ไหวเฮียสุดแล้วแต่
โอเคแล้วใช่ปะ เขาว่าคีย์นี้เพราะ
พอแล้ว
เนาะ หรือว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่คีย์นี้โอเค
ทีนี้โอเคเพราะว่าเฮียก็ติดแล้วคนนี้
เฮียร้อนนะเข้าไปอยู่ข้างใน
ฮะไม่เป็นไรฟังไป
ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญแค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว
อันนี้ก็เป็นแล้วเอาขึ้นอะไรเดี๋ยวค่อยหนูถ้ามัน
เดี๋ยวเขาให้เฮียช่วยดีกว่า
เออ
หรือฟ้าเป็นดาวให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนต้องเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอ
ดูรัก
กัน
เธอคือคนที่รอคนที่ใจ
ขอมา
ฟ้าของเธอให้กัน ไม่ นานเท่าไร จะรักรักเธอ
เฮียเดี๋ยวตุ๊กตาหมีไปให้
และห่าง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 หน่อย
ส่งมา
เออ
คุณนี่
ห่างห่าง
ไป
ส่งได้
ห่าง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 
เขาให้ดูเฉยๆนะ
ห่างห่าง
ให้เฮียไปเลยวัน
อยู่ใกล้ๆมันมืด
นี่เฮียเอาไปดูเขาว่าไปติดไว้ไปติดไว้
ส่งตุ๊กตาไปข้างนอกก็ได้
ไปเอาไปนอนก่อน
เปิดประตูสิ
เฮียเอาไปกอด
เอาทีละไป
เฮียเอาตุ๊กตาไปนอนกอดเร็ว
คีนี้แหละคีนี้แหละ
โอเค
เพราะหนูสูงได้แต่เฮียสูงไม่ได้แล้ว
เออเขาก็ว่าโอเค
เข้ามา
นี่โอเค
เข้ามาไป
เฮียดูด้วยนะเขาว่าเฮียไม่รู้ว่าตลกหรือเปล่า
พี่กิตได้รูป ไม่รู้รูปพี่กิตยังอยู่
อยู่
เอาป่ะ
ป่ะ
ให้พี่กิตไหม
เดี๋ยวเอามาให้
บาย
รูปกิจกับรูปแท็บใช่ไหม
ใช่ครับรูปที่ตอนคอนเสิร์ต week แรก
เออแป๊บนึง
อ๋อ
นี่เป๊ะเลยทีเดียว
โอ้ย
เป๊ะเลยทีเดียว
เราถ่ายเอง
เฮ้ยแป๊บเดียวเหงื่อออกเลย
ร้อนดีผอมอาทิตย์น้อยผอมอ้วนมาละ
เฮีย
อู้
เฮียเดี๋ยวคุยกันนะ
เออทีนั้นแหละทีนั้นแหละ
ไปตามหัวก่อน
ทีนั้นแหละทีนั้นแหละ
โอเค
ช่องนี้ใส่ก็นั่งได้
โอเคเริ่มคี
ของพี่แม็กเลยนะ
ทำไมพูดแบบ
รู้สึกประโยคนี้นี่หลายครั้งแล้วนะ
ไอโอเค
โอเค เดี๋ยวกูกลับแล้วก็ทำให้ดีนะลูก
ค่ะ
แล้วก็ นี่แหละแฟนคลับน่าจะมีความสุขถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รับการสอนอย่างเต็มที่แต่ครูมั่นใจแล้วว่าจาก week midterm เนี่ยจนมาถึง week เนี่ยมันมีเพิ่มเข้าไปอีกนะจาก midterm เราก็ทำได้ดีแล้วนะทุกคนนะ ก็ทำให้เต็มที่ใช้ไอเดียความเป็นตัวของตัวเองสื่อออกมากับเพลง แล้วก็อย่างที่ครูกบบอก อย่าละเลยแบบเรื่อง basic พื้นฐานในสัปดาห์แรกที่เราจะพูดจับจังหวะดนตรีจับ sound เครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะครู
แล้วถ้ามีอะไรก็ เขียนเอาไว้ว่าแบบอยากรู้อะไรอยากให้ถามอะไรครูอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ช่วยไว้จะได้ไม่ลืมพอเวลาเข้ามาเขาจะได้แก้ให้ได้นะครับ ทำให้สนุกทำให้สนุก
ขอบคุณค่ะครู
ครับสนุก
ครูกลับบ้านดี
บอกว่าคุณจาซอนเป็นคนที่เหมือนเด็กบ้าคนหนึ่ง ทุกคนก็ช่วยกันดูแลไปส่งโรงพยาบาล ไม่ให้ชัก แม่ก็บอกว่าให้ใช้ความเป็นของตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะ ที่เราเรียนมาแล้วก็ตั้งใจทำให้สนุกที่สุดเพราะว่า week นี้น่าจะเป็น week ที่ผู้ชมรอดูมาก
ค่ะคุณครู
ครับผม
สวัสดีค่ะคุณครู
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
ครับผมเจอกัน
อ๋อ
แอร์ร้องเพลงเร็วนะ
Destiny กับ เนี่ยค่ะ
อ๋อเพลง
ร้องเพลงหนึ่งกับอีกใช่ป่ะแล้วเพลงหนึ่งกับกิจใช่ป่ะ
เพลงเจ๋งมากเลย Destiny เราร้องกับนิตี้ แล้วก็แฮปปี้ แต่ละหมายถึงว่าเพลงแอนเราชอบมาก
ทำไมไม่รับสักที ก็เบื่อแล้วฉันเซ็งฉันลาใจ
ของหนูว่าเพลงพี่ตินาด้วย
เพลง
Burn เพลงกับพี่ตินาพี่ใหม่ Burn
ไม่มี น้ำตา ให้ใคร
เขาไม่ให้กินแต่โทษฐานที่แม็ก ทำเขาเจ็บเมื่อกี้
โดน
เราเล่น
แม็กงอนแม็ก เด็ดใบไม้แม็กงอนจริง
กินได้กินเก่งกับเขาดิ
แล้วหัวใจมันแห้งแล้วก็เย็นจนเกือบจะเป็นน้ำแข็งฉันชาไปหมดแล้วไม่เคยจะถูกรักไม่เคยจะรังร้อนให้ใจช่วยหน่อยได้ไหมได้ไหม
ขอบดูปะ อันไหน อันไหน
ไม่มีตลอดอยู่แล้วหรือว่า
ไม่มีเหรอในห้องนู้น
มีรออยู่
คุณเหรอ
เออมีไมโครเวฟป่ะ
มีไมโครเวฟมีทุกอย่าง
ทำอะไรได้บ้างไหม
แม็กดูเขาพูดสิแม็ก
แม็ก
ก็เห็น week ที่ผ่านมาคนเห็นหัวนมแม็กไปเรียบร้อย
แต่เราเห็นนานแล้วนะ
วิ แม่ขา แม่เขาดูเหรอโลก ยื่นให้เพื่อนกินได้ไหม
มี จะพยายามจำเนื้อให้ได้เร็วที่สุดนะ
อะไรนะ
พยายามจำเนื้อให้ได้เร็วที่สุดนะ
ยากมากฟังแล้ว
แต่เพลงนั้นอับยากอะแต่โอเคสู้ได้
กินร้องกินร้องกันนี้แล้วก็กับหมวยเล็กแค่
เพลงหมวยเล็กเมื่อกี้คีย์เรียบร้อยแล้ว
เปิดดิ เฮ้ยกิดเดี๋ยวถ้าเกิดเข้าไปเดี๋ยวไปฝั่งเรียกอีกหน่อยได้ป่ะ
ได้โอเค
มันเป็นอย่างนี้เลย
เกี๊ยวหอมมาก
เพลงเท่มากอะ
แต่เนี้ยเป็นคอรัสร้องอยู่แล้วเรายังไงเราก็ไม่น่าจะโดนอันนี้
ใช่ป่ะ ใช่
feel มันต้องคล้ายๆกันแน่หรือว่า
อืม
เนี่ยมันต่ำขนาดเนี้ยแล้วของกิจจะเป็น
ได้
นี่ของนี้นะ อันนี้คือของกินนะ
โอเค
ถ้ากินสูงกว่านี้ได้ปะ
ได้ แต่เราต้องรอท่อนพีคก่อน ลองดิ
Take it slow There is not room for bones.
เราท่อนฮุกมันต้องรอท่อนพีคที่สุดอ่ะ อ๋อลงต่ำ
If you don't it better be what you want.
ได้อีกปะสูงเนี่ย
Feel it it must be real just say the word and we get what you want. เนี่ยตรงนี้
You got need to save the world.
ไม่ไหวเลยฮะ
Grab a guy, grab a guy. โอ้โหขึ้นท็อปอ่ะ
โอเคโอเค Say the word
Save the world.
No hesitate ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพยายามร้องให้มันดูไม่ต่ำ No hesitating อย่างนี้ก็ได้
ฮะฮะ
ถ้าคีย์นี้โอ
เออคีย์นี้ได้
Grab a boy grab a girl.
แต่พอท่อนฮุกผู้ชายลงต่ำเป็นไงผู้หญิงก็เต็บสูง
คือไอท่อนที่มันรวมกันอะเราร้องต่ำหรือเราร้องอะไรวะมันร้องเดียวกัน
ผู้หญิง ตอนรวมกันที่มันเป็น